ที่ไม่เคยจริงหลอกลวงฝันที่เธอฝากเสียดายสัมพันธ์สวัสดที่ยอมแลกไปเปียกปอนคอยแหวนและ
สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับผม วันนี้พี่แว่นจะมารีวิว Mouse IME 3.0 นะครับผม <laughs> ล้อเล่น อันนี้ รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนานมากนะฮะ จะมารีวิวแพ็คคู่ตัวนี้นะครับผมเป็นเซต Audio Pie ซึ่งสามารถใช้เล่นเกมได้แล้วเนาะ Audio Pie หลายๆ คนใช้เล่นเกมได้นะครับผมเพราะไปพึ่งเรื่อง Sound Stage ที่กว้างนะครับผม โอเค เซตนี้ ที่แว่นจะมาแนะนำหรือว่ามาแบ่งปันกันให้ชมก็จะเป็น Sennheiser HD 598 ตัวนี้นะครับผม คู่กับ DAC นะครับผม หรือเรียกว่าแอมอุ่น บ้านเราเรียกว่าแอมอุ่นนะฮะยี่ห้อมัน AUNE ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ ในเว็บ เฮียมันคงเขาก็เรียกว่าแอมอุ่นกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาพูดถึงแอมก่อนละกันนะฮะ วันนี้คงไม่มี test ยิงโชว์นะ แอมตัวเนี้ย เป็นแอมที่แอมหรือ DAC ที่ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับผมมันจะใหญ่ๆหน่อย ซึ่งมันสามารถ Input สัญญาณได้ 3 แบบนะครับผมซึ่งนี่ฮะพี่แว่นเสียบคาไว้อยู่ ก็ถ้าจะใช้งานเป็น DAC นะผมใช้งานเป็น DAC ก็นี่ฮะเสียบสาย USB เข้า โทษนะฮะสายพลุงพลัง ก็ USB อันนี้ฮะเสียบเข้าคอมเลย แล้วมันจะมองเห็นเป็น sound card ตัวหนึ่งนะฮะผมเป็น sound card ตัวหนึ่งพอใช้ปุ๊บก็เลือกเอาเสียงออกมาให้เป็นตัวนี้เป็นแอมตัวนี้นะครับผมก็ใช้งานเป็น DAC ได้ character เสียงก็ เจ้าตัวเนี้ยถ้าใครรู้จักเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยน character เสียงของหูฟังหรือลำโพงนะครับผมแต่มันจะเพิ่มมวลของเสียงให้อุ่นขึ้น พูดง่ายโอเคหนึ่งเสียงดังขึ้น 2 ให้เสียงดูนิ่มนวลมากขึ้นนะครับผม input อันที่ 2 ก็คือนี่ฮะเป็นSPDIF นะครับผม SPDIF ไม่ค่อยได้ใช้นะสำหรับตัวพี่แว่นนะครับผมข้ามมาเลย Input อันที่ 3 ก็จะเป็น RCA นะครับผมเขาไม่ได้แถมสายมาให้นะฮะอันนี้พี่แว่นเสียบคาไว้อยู่ RCA มีทั้ง Input แล้วก็สามารถ Output ออกไปเป็นลำโพงได้ด้วยนะครับผมจะเปิดลำโพงใหญ่ก็ได้ แค่เสียบสายตรง Output สายเป็น RCA นะครับผม ก็วิธีการใช้งานนะฮะที่แว่นใช้งานก็เป็นสาย มินิ 3.5 นะครับผมนี่ฮะ แล้วก็เป็น RCA เข้ามาเป็น Input นะครับผมเพื่อนไม่ค่อยได้ใช้ USB เท่าไหร่ฮะ นี่ฮะ ความแตกต่างระหว่างใช้งานเป็น DAC กับใช้งานเป็น แอมหูฟังนะครับผม มวลเสียงเนี่ยคล้ายๆกันเสียงดังมากขึ้นนะครับผมแต่พี่แว่นรู้สึกว่าเสียงจากUSB หรือว่า DAC เนี่ย มันจะให้เสียงแหลมที่ค่อนข้างหยาบนะผมค่อนข้างหยาบหูนิดนึงหยาบนี่คือ เฮ้ยอะไรวะไม่ใช่ <laughs> เสียงค่อนข้างบาดนิดนึงอ่ะแต่มันไม่ได้บาดมากนะครับผมเพราะว่าเมื่อเทียบกับไอเสียบแบบอนาล็อกแบบเนี้ย เสียงแบบอนาล็อกมันจะโอเคมากกว่าสำหรับพี่แว่นนะครับผม อันนี้คือการใช้งานส่วน panel ด้านหน้าฮะดูกันก็จะมีเลือกเป็นโหมด USB ถ้าเสียบ USB ก็ต้องติ๊กขึ้น USB นะถ้าเสียบ SPD ก็ดันลงนะครับผมนี่ ส่วนนี้ก็คืออนาล็อกกับดิจิตอลก็คือถ้าเสียบ USB เราต้องดันไปเป็นดิจิตอลนะครับผมแต่ว่าถ้าเสียบเป็น RCA ต้องดันขึ้นเป็นอนาล็อก ตรงนี้ก็เป็น phone สำหรับ เสียบหูฟังนะครับผมเป็นสัญญาณแบบ 6.3 มิลลิเมตรนะครับผม 63M นี่ฮะแจ็คใหญ่นั่นเอง แล้วตรงนี้ก็เป็น volume ดังขี้หูสั่นเลยนะผมเปิดแค่ประมาณเที่ยงประมาณบ่ายหนึ่งเนี่ยครับผมก็ค่อนข้างดังแล้วนะฮะ โอเค เรามาดูSennheiser HD 598 กันนะฮะ ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นหูฟังที่อยู่ใน ระดับแบบกลางไปทางสูง mid ไป high นะครับผม เห็นหลายๆคนบอกว่าเป็นหูฟัง high-end ที่ราคากลางๆนะครับผมแต่แม่งราคาก็ไม่ค่อยกลางเท่าไหร่นะ ต <laughs> อนนี้ก็ 8,000 นิดๆนะครับผม เป็นหูฟังแบบ open นะฮะ ฟังแล้วเสียงรบกวนคนข้างๆแน่นอนนะฮะ เอาไปใช้ในงานเนี่ยไม่ค่อยจะว่าไม่ค่อย work คือยังไงคีรอสคือมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่ถ้างานแบบ
เสียงรอบๆเข้า
เสียงรอบๆมันจะเข้าหูมันไม่ใช่หูฟังแบบ close แบบพวก Roccat Kave อะไรอย่างเงี้ย
350
350 หรือว่า 7H อะไรเนี้ยอันนั้นแบบ close มันจะเก็บเสียงอันนี้มันเป็น open นะครับผม นี่หมุนให้ดูอีกรอบไม่มีไมค์นะฮะอันนี้ไม่มีไมค์ นี่ ก็ที่ครอบหูจะเป็นกำมะหยี่นะฮะใส่แล้วค่อนข้างนิ่มนะครับผม ปรับระดับได้ฮะ วัสดุตรงนี้ก็เป็นลายไม้นะครับผมหรูหรา นะฮะ นี่ ให้ชมกัน ย่านรับเสียงของตัวนี้อยู่ที่ถ้าจะไม่ผิดนะ 12 ถึง 38,500 เฮิรตซ์ค่อนข้างกว้างนะครับผมราคา character ของหูฟังตัวนี้ ให้เสียงที่แบบกลางๆแฟลตๆนะครับผมแต่เขาจะเด่นมีชื่อเสียงในเรื่อง Sound Stage ที่กว้างนะผมไอ้ Sound Stage นี่คืออะไรมันคือการที่ได้ยินเสียงที่ค่อนข้างกว้างอย่างหูฟัง gaming ที่ Sound Stage แคบมันจะได้ยินเสียงประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าหูฟังที่ Sound Stage กว้างอย่างรุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ Sound Stage กว้างโคตรๆนะฮะก็เขาจะได้ยินเสียงก็ประมาณนี้แต่ท้ายที่สุดฮะขึ้นอยู่กับเกมขึ้นอยู่กับซอสที่เราฟัง สมมติเกมCounter Go ให้ soundstage เท่านี้ไอหูฟังถ้าเราใช้หูฟัง soundstage กว้างอาจจะได้ยินเสียงแบบได้เต็มที่เท่าที่เกมมันให้ แต่ถ้าใช้หูฟังที่ soundstage แคบอาจจะได้ยินแบบ แคบๆพอเข้าใจง่ายๆนะครับผมอันนี้ คือทำไมหลายๆคนถึงเอาหูฟัง audiophile มาเล่นเกม ก็เพราะว่าพึ่ง soundstage ของมันนั่นเองนะผมแต่และก็หลายคนคงอยากจะลิ้มรสความเป็น audiophile ในการฟังเพลงนะผมไอตัวนี้พี่แว่น burn มา3 คืน 4 วัน ก็ถือว่าค่อนข้างเข้ารูปเข้ารอยนะฮะเสียงเบสเริ่มจับก้อนแบบโอเคโอเคกว่าที่ฟังวันแรกเยอะนะฮะแล้วก็เบสแน่นอนมันค่อนข้าง deep เลย นะครับผมถือว่า เซตนี้เป็นเซตที่แบบ ถือว่าเป็นเซตในฝันของพี่แว่นแหละ ก็ตอบโจทย์พี่แว่นได้ ดีมากๆในการฟังเพลงแล้วก็เล่นเกมนะฮะ พอเล่นเกมนี่พักหลังพี่แว่นไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ น่าจะโดนคีรอสดอยไปเล่นนะตัวนี้ <laughs> คีรอสกับจินนี่นะดูฮะระหว่างที่เรารีวิวอยู่นะฮะมีคนหนึ่งก็เก็บเวลอยู่ นะ <laughs> โอเค
เกมคลาสสิกด้วย
คลาสสิกคลาสสิกก็คลิปนี้พูดเยอะไปหน่อย ถือว่าเป็นการมาแนะนำให้ฟังว่า audiophile นั้นเป็นยังไงดียังไง แล้วก็มีกระทู้เดี๋ยวพี่แว่นจะแนบกระทู้ที่สำคัญของที่ทางบ้านเขาทำไว้ว่า อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง soundstage เรื่องหูฟัง audiophile ต่างๆ ที่เขาเคยได้ลองแล้วก็มาเล่นกับเกมเนี่ยเป็นยังไง ถือว่าเป็นกระทู้ที่มีสาระกระทู้แห่งปีเลยก็ว่าได้สำหรับคนที่เล่นหูฟังนะครับผม โอเค วันนี้เดี๋ยวไงพี่แว่นขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยว burn ต่อให้ครบ100 ชั่วโมงครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เวลาผ่านที่นาฬิกาที่ปาได้ทิ้งปีเดือนวันเคลื่อนไหวใช้ไหลเริ่มวัน กับสัญญาที่ไม่เคยจริงหลอกลวงฝันที่เธอฝากเสียดายสัมพันธ์สวัสดที่ยอมแลกไปเปียกปอนคอยหวานและขันมาสัญญาเสียงยังกังวานอยู่ในหัวใจวิ่งวานไร้ วี่แวว เหมือนจะไม่ฉลาด คนประจานเรื่องสมยอม แต่ใช่